สวัสดีครับพบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องโป๊ะแตกของทางเขมรนะครับเรียกว่าวันนี้ก็มีการอัปเดตเยอะแยะจากโซเชียลไทยซึ่งแน่นอนว่าไทยเนี่ยมีโซเชียลที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ข่าวเนี่ยไวแถมมีการเจาะลึกมีการขุดหรือว่าอะไรต่างๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของเขมรที่โป๊ะแตกอีกแล้วนะครับสืบเนื่องจากกรณีที่เขาพาทูตทหารมาคือพามาหลายรอบมากรอบล่าสุดเนี่ยก็พาทูตแต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนเป็นทูตอาเซียนไม่ได้เยอะมากแต่ของเราเนี่ยเยอะเลยนะครับแล้วก็เราเนี่ยมีแบบ มาถึง50ประเทศเท่าที่ฟังข่าวมาก็แน่นอนนะครับว่ามีอาการโป๊ะแตกเนื่องจากว่าเขาล้ำแดนของเราดังนั้นมันจะมีหมุดที่กั้นชายแดนที่ชัดเจนนะครับว่าเป็นของประเทศไทยหรือว่าสยามเนี่ยอยู่ตรงบริเวณแดนเขาซึ่งหมายความว่าเขาล้ำมาไกลขนาดนี้แต่เขายังอ้างว่าไทยล้ำนะครับทำให้ทูตทหารเนี่ยทางทูตก็น่าจะเป็นทูตทหารนะครับสงสัยก็มีการชี้นะครับว่านี่มันของไทยไม่ใช่เหรอ เนี่ยครับทางทูตทหารท่านนี้ก็ถามว่านี่มันหลักเขตหรือหมุดของประเทศไทยไม่ใช่เหรอ ก็มีการชี้ถามชัดเจนแบบนี้นะครับ ทางฝั่งเขมรเขาก็พยายามอธิบายประมาณว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ก็พูดออกมาชัดเจนตรงคลิปเลยนะครับว่า I don't know ฉันไม่รู้ แล้วก็มีการย้ำให้เจ้าหน้าที่บอกนะครับคนเสื้อฟ้านี่ก็เป็นคนจากทางฝั่งเขมรนะบอกเจ้าหน้าที่ว่าถ่ายไว้ถ่ายไว้มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เราจะสังเกตนะครับว่าเหมือนทูตเนี่ยมีรอยยิ้มที่มุมปากด้วย <laughs> ก็คงจะประมาณว่าเนาะ เราคิดดูนะว่าเก่าขนาดนี้นะครับ คือมันก็ชัดเจนแหละว่ามันเป็นหลักฐานที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าคุณเนี่ยล้ำเข้ามาแล้วคุณก็อ้างว่าไทยล้ำเราพยายามที่จะเอาดินแดนคืนด้วยนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับหลักฐานเนี่ยมันเป็นของเรา ขณะที่คนเสื้อฟ้าพูดอยู่ก็ ทูตก็เลยถ่ายเลยนะครับ ก็ถือว่าเก็บหลักฐานมันชัดมันถือว่าเป็นหลักฐานได้นะครับขณะที่เห็นหมุดอยู่เนี้ยเห็นเขตแดนอยู่ตรงนี้แล้วคนคนนี้คนเขมรคนนี้พูดแบบนี้แบบนี้ก็เป็นหลักฐานชัดเจนว่าใครบิดเบือนก็ต้องถ่ายเก็บไว้สักหน่อย เรียกว่าโดนถ่ายกันเน้นๆนะครับ เนี่ยครับจากเหตุการณ์เดียวกันก็ชัดเจนแล้วว่ามันเป็นเขตของเรากรุงสยามเลยนะครับเก่านานมากแล้วเขาก็มา ทูตพาทูตมาดูนะครับว่าไทยล้ำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ถ้าดูจากตรงนี้แล้วเขาบอกว่าตรงนี้เป็นของเขาเนี่ยแล้วก็มีลวดหนามอยู่อย่างเงี้ยว่าเราล้ำมาตรงนี้เนี่ยของเราชัดเจนนะครับเราเนี่ยต้องจริงๆต้องมีพื้นที่มากกว่านี้ต้องขยายลวดหนามไปมากกว่านี้ด้วยซ้ำนอกจากนี้ก็มีจับโป๊ะอีกเรื่องนึงครับกล้องวงจรปิดจากตรงบริเวณลวดหนามเลย นี่นะครับ ซึ่งเป็นลวดหนามที่เรากั้นไว้เรามีกล้องวงจรปิดนะครับเราจะเห็นว่าเขานี่เหมือนมาถ่ายทำหนังเลยจะมาเหมือนกำกับว่าคนแก่ต้องนั่งตรงไหน เด็กจะต้องนั่งตรงไหน หรือจะต้องมีเหตุการณ์ยังไงสคริปต์แบบนี้ ใครจะต้องทำอะไรจะต้องร้องไห้ตรงไหน คือเหมือนแสดงละครนะครับ ต้องมี action หรือว่าอะไรยังไงบ้าง กล้องวงจรปิดเราจับไว้ชัดเจนนะครับ เหตุการณ์เนี่ยตามกล้องก็คือ 15 สิงหาคม 10นาฬิกา36 ก็เป็นช่วงที่เขาเนี่ยมาพอดี แต่กล้องวงจรปิดเรามีเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ